ช่วงนี้นะคะเรายังคงอยู่ในบรรยากาศของการสร้างความรักความสามัคคีกันในชาติอยู่นะคะ
ใช่
ในช่วงของรวมใจไทยหนึ่งเดียววันนี้น้ำฝนจะพาไปดูบรรยากาศที่อาจจะสะเทือนใจนิดนึงนะแต่ภายใต้ความสะเทือนใจนั้นก็มีความภาคภูมิใจ
อืมค่ะ ใช่ อยากจะให้ร่วมสดุดี
อืม
วีรชนท่านนี้นะคะ แล้วก็อยากจะให้ร่วมภาคภูมิใจส่งกำลังใจให้กับครอบครัวไปด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งน้ำฝนก็ลงพื้นที่ไปเองเลยแล้วก็
อืม
ทำเรื่องนี้มาฝากทุกๆคนด้วย
อืมค่ะ
นะคะ ในช่วงรวมใจไทยหนึ่งเดียววันนี้ค่ะ จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปร่วมสดุดีความกล้าหาญของพลทหารศิรวิทย์พินโยสุข หรือพลทหารเต้ค่ะ น้องเต้นะคะ ทหารหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีชาวจังหวัดขอนแก่น หนึ่งในวีรบุรุษของแผ่นดินไทยค่ะ ที่ยืนหยัดจนลมหายใจสุดท้าย เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และคลิปวิดีโอสั้นๆค่ะ ที่น้องเต้ส่งให้แม่ด้วยประโยคที่บอกว่าสู้ตาย เป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายค่ะ และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญที่จะไม่มีวันเลือนหายไปจากใจคนไทยทุกคน วันนี้จะพาทุกท่านไปสดุดีวีรชนผู้กล้าท่านนี้ค่ะ
สู้ตายแม่สู้ตาย
สู้ตายแม่ สู้ตาย ประโยคสุดท้ายที่พลทหารศิรวิทย์พินโยสุข หรือพลทหารเต๊ะ วีรบุรุษผู้จากไปในสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชา กล่าวผ่านคลิปวิดีโอสั้นๆ พร้อมชูสองนิ้วส่งให้ผู้เป็นแม่ ก่อนที่ชีวิตของเขาจะยุติลงอย่างสมเกียรติ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเหตุปะทะในพื้นที่เขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจากไปของพลทหารเต๊ะสร้างความโศกเศร้าแก่ครอบครัวอย่างมาก แต่ในความเสียใจนั้นเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในตัวลูกชายคนโต ผู้ที่สมัครใจเข้ารับใช้ชาติด้วยตนเอง และได้เสียสละอย่างสูงสุดเพื่อประเทศไทย
สมัครทหารนี่ก็เว้ากันอยู่ แต่ตอนแรกเพิ่นก็ยังนี่ก็ถามกัน ก็เลยว่าจะไปบ่สมัครทหาร เพิ่นก็บอกว่าไปก็ไป พอว่าไปก็ไปแม่ก็เลยพาเพิ่นไปสมัครจ้ะ
ก็ภูมิใจอยู่ครับ
ที่แกไป ไปเป็นทหาร พ่อบอกว่าพ่อก็คิดถึงลูกเหมือนกันนะ
ทันทีที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของพลทหารศิรวิทย์ ผู้บังคับกองร้อยสนับสนุนการช่วยรบกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดก็รีบเดินทางมาแจ้งข่าวกับครอบครัวและยืนยันว่าหน่วยงานทหารจะดูแลครอบครัวของผู้เสียสละอย่างเต็มที่ ทั้งเงินเยียวยาเงินบำนาญและการบรรจุน้องสาวเข้ารับราชการทหารทันทีเมื่อเรียนจบชั้นม หก
ที่ที่ น้องไปปฏิบัติหน้าที่ อ่าก็คือ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะอยู่บริเวณหน้าแนวปะทะกับ ฝั่งตรงข้าม ก็ มีความเสี่ยงทุกวันนะครับ กว่าจะได้ติดต่อทางญาตินานๆทีก็ถึงเขาได้ติดต่อมาครั้งหนึ่งเพราะว่าตรงนู้นเขาจะไม่ให้งดใช้ เครื่องมือสื่อสาร ก็พอดีช่วงเขาหยุดหยุดยิง หยุดยิงมันเขาจะยิงเป็นห่วงใช่ไหมตอนนั้นนะก็เลย โทรศัพท์มาหาแม่แป๊บเดียวขอกลัวกลัวเขาจะรู้ก็เลยรีบปิดแม่ก็เลยว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น นะพอไม่ถึงชั่วโมงก็ได้รับข่าว การเสียชีวิต สิทธิต่างๆของน้องก็ดำเนินการให้ได้ครบทุกอย่าง ได้ครบทุกอย่าง ก็ ยังคงเหลือ การบรรจุทายาทของน้องสาวเพราะน้องกำลังเรียนอยู่จะจบภายในปีนี้ ก็ทางมณฑลก็ กันตำแหน่งเสมียน สโมสรให้ก็น่าจะ ได้รับราชการตาม ความประสงค์ของครอบครัว
ด้านน้องสาววัย สิบแปด ปีก็ตั้งใจที่จะสานต่อเจตนารมณ์ของพี่ชายอยากทำในส่วนที่พี่ทำไม่ได้แล้ว อยากเข้ารับราชการทหารอยากสานต่อความตั้งใจของพี่ชายให้ถึงที่สุด
หนูอยากรับช่วงต่อจากพี่ เพราะว่า อยากให้มันไปให้สุด ใช่ค่ะอยากรู้ว่า ถ้าเกิดรู้จักสานต่อจากพี่ว่าสิ่งที่หนูแบบ จริงๆหนูไม่เคยคิดว่าจะไปทางนี้ด้วยซ้ำค่ะแต่ แต่หนูอยากจะลองไป เพราะอย่างน้อยก็ได้อยู่ใน แวดวงเดียวกับพี่จะได้เข้าใจพี่ไปอีกแบบหนึ่ง
วีรกรรมของพลทหารเต๊ะจะถูกจารึกไว้ในฐานะวีรบุรุษผู้เสียสละและเป็นตัวอย่างที่เตือนใจทุกคนว่า สันติสุขและความมั่นคงของประเทศชาติมีรากฐานมาจากความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่าทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้าเพื่อความสงบสุขของคนไทย ปกรณ์ จินันทุยาถ่ายภาพ กิ่งการกุ้งซุยทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคอีสานรายงาน
เนี่ยนะคะ ต้องถามน้องน้ำฝนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ลงพื้นที่นะคะ ไปพูดคุยกับครอบครัวนะคะ ของพลทหารท่านนี้น้องเต๊ะนะคะ เป็นยังไงบ้างน้ำฝน
ตอนนี้ต้องต้องฮึบก่อนเลย
<laughs>
<laughs> ก่อนจะพูดต้องฮึบก่อนเลยเพราะว่าเอ่อต้องบอกหนึ่งเดือน
อือฮึ
หนึ่งเดือนเต็มแล้วนะคะที่
ตั้งหลังจากความสูญเสีย
ใช่ที่น้องเตจากไปเป็นหนึ่งเดือนที่ครอบครัวจะบอกว่าเริ่มทำใจได้ไหมเริ่มทำใจได้แต่ก็ยังเสียใจอยู่
อืม
แต่ความเสียใจเนี่ยมันก็มีความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ที่เข้ามาอยู่ในหัวใจด้วย
อืม นี่แหละค่ะ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราคนไทยนะคะจะได้เห็นนะคะ ก็คือ ความมั่นคงที่เกิดขึ้นนะคะ จะต้องมาพร้อมกับความกล้าหาญและความเสียสละนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่เราคนไทยจะทำได้ก็คือรวมใจกันนะคะ ช่วยกันนะคะ สิ่งใดที่เราจะสามารถส่งกำลังใจนะคะ ไปให้กับรั้วของชาตินะคะ หรือแม้กระทั่งเราเองนะคะ ก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด หน้าที่พลเมืองของเราเนี่ยนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็นการช่วยกันสร้างความมั่นคงให้กับประเทศได้เช่นเดียวกันนะคะ